นี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทางนี้
ดีค่ะเพื่อน
วันนี้พี่แทนมาทำอะไรครับ
ปล่อยปลา
วันนี้พี่แทนมาให้อาหารปลาแล้วก็มาปล่อยปลาครับ นี่ปลาตัวใหญ่ ๆ เลย มีปลาช่อนปลาดุกปลาหมอปลาไหลแล้วก็หอยขมด้วยครับ นี่อาหารปลา นี่ วันนี้เรามาที่วัดเต่า นี่ ดูบรรยากาศมีนกเต็มไปหมดเลย ปลาเต็มเลยข้างล่างก็มีปลาเยอะเลย มาเดี๋ยวเรามาปล่อยปลากันครับเพื่อนๆ โอเค
บ๊ายบาย
บายบายปลา
มีอีกเนี่ย โอ้ปลาช่อน
ปลาช่อนรู้จักด้วยเหรอ
เห็นปลาช่อนเลย
มาแล้วนะ ไป โอ้ตัวใหญ่ๆเลย เท น้องแทนเท หอยขม
ไม่ติดเลย โอ้
เดี๋ยวมันก็ไปเกาะ อันนี้ปลาไหลน้องแทน
นี่เกาะ
ไป
ทำไมมันเกาะนี้อ่ะ
มาแล้ว
โอ้ปลา
ระวังระวัง นี่ปลาหมอ
ปลาหมอไส้เดือน นี่ปลาหมอไส้เดือน
ปลาหมอไปแล้ว โอเค bye bye ปลาเลย
อาหารปลากันเลย
โอเค
ไปให้อาหารปลากันเลย
เราปล่อยปลาเสร็จแล้ว ตอนนี้เรามาให้อาหารปลากันครับเพื่อนๆ นี่ พี่แทนให้อาหารนกอยู่ตอนนี้ ไหนให้ยังไง โอ้โห นกกินใหญ่เลย นี่ไง นกกินเต็มเลยให้อาหารปลาด้วย ไหนอาหารปลาให้อาหารปลาบ้าง โอ้โหพี่แทนจะให้แต่นกอะ่ะ โอ้โห ไปให้ปลาด้วย ไปให้ปลาไป ให้ปลาหน่อย เอาให้ปลาหน่อยเร็ว ปิ้ว ดีมาก นี่ ไปเลย
เขากินไหม
ฮะ
เขากินไหม
กิน เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมากิน เพราะเขาเยอะมากเลยเนี่ย ปลาในนี้เยอะเลย
ไป
ต้องโยนไปไกลๆนะน้องแทนต้องโยนไปไกลๆหน่อยน้องแทนโยนไปไกลๆ เพราะมันจะติดตรงขอบอันนี้เขากินไม่ได้ อุ้ย <laughs> โดนนกเลย
ชนนกเลย
ชนนกเลยปิ้ว ไปว้าย <laughs> ปิ้ว เอาไปไกลๆเลยไปไกลๆให้ปลากิน เออล่อนไปล่อนไปน้องแทนล่อนไป เอาให้นกเหรอน้องแทนจะเอาให้นก <laughs> โอ้โหจะเอาแต่ให้นกอย่างเดียวนี่ อ่ะล่อนไปไม่เอาให้นกให้ปลาบ้างให้ปลา ดีมาก
ไม่อะ
เออไม่เป็นไรตรงนี้แหละอย่าให้มันถึงตรงขอบนี้ก็พอไปโยนไป ฟิว ระวังถุงหล่นลงไปนะ มาเอาถุงมาให้แบบนี้ เก่งมากเออ เอาให้ไปเลยเอาให้เยอะๆเลย เร็วปลารอกินอยู่เต็มเลย อ่ะเออ พอแล้วพอแล้ว โยนไปดีมากสุดยอด โอ้ นี่นกก็มาใกล้ๆเลยน้องแทนนี่นกมา นกมันจะกินอันนี้ไหม
ไม่เอาอ่ะ
<laughs> ไม่เอาไม่เอา โอ้ข้างหลังเป็นนกเต็มเลยเพื่อนๆ โยนให้ปลาเลย อ้าว ตัวนี้มายังไงเนี่ย <laughs> อ้วนนี่อ่ะอ้วนอ่ะ อ่ะ อ้วนรองเท้าหายไป ระวังนะอ้วน เออ ตกไปโดนเป็นอาหารปลาเลยนะอ้วนนะ <laughs> เก่งมากไปแล้วเหลือเยอะเลยเอาให้ปลาเร็วเอาให้นกด้วยให้ปลาด้วย โอเค ให้เยอะๆเลยระวังระวัง <laughs> ระวังถุงมันจะหล่นลงไปน้องแทนระวังหล่น ระวังระวังระวังจับไว้เออเออเออโอเค เก่งมาก เออ เดี๋ยวมันก็ปลิวไปตรงน้ำเองอ่ะ โอเค หมดยังไหนเอาออกมาใช้มือหยิบออกมา ขึ้นมาโอเค
ตกอันเนี้ย
ให้อาหารปลาเสร็จแล้วไปไหนต่อ
อาหารเตา
ไปให้อาหารเต่าทำไมเนอล่ะไปเดี๋ยวเราไปให้อาหารเต่ากันไปเลยปะ ตอนนี้พี่แทนก็มาจุดที่ให้อาหารเต่าในวัดแล้วค่ะเพื่อนๆนี่พี่แทนไปซื้อแตงกวามาให้แล้ว นี่เป็นลานให้อาหารเต่าแบบนี้เลย คนเยอะเหมือนกันวันนี้
เตาด้วยเหรอ
<laughs> นี่เต่าเต็มเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปให้อาหารเต่ากัน
ไม่ตัว
นี่ มาแล้วนี่เต่าเต็มเลยเพื่อนๆจ๋า
ใหญ่จริงไม่ตัวใหญ่ โอ้โห
นี่เต่าน้อย
เต่าน้อย
โอ้ยระวังเอาเร็วเขารอกินอยู่ครับลูก เขารอกินอยู่น้องแทนเราให้เขากินเร็ว มาแล้วมาแล้วเดินมาแล้วจิ้มเร็วจิ้มจิ้ม จิ้มมาจิ้มแล้วให้เขา เนี่ยเขามาหามามีแล้วเนี่ยเนี่ยเขาเดินมาหามามีแล้ว <laughs> นี่เขาเดินมาทางนี้แล้ว
ไหม ตัวใหญ่
นี่ระวังน้องแทนระวังตก
ตัวใหญ่ก็กินไหมตัวใหญ่ก็กินเลย
โอเคกิน อ้าวทำหล่นอ่ะจิ้มอ้าวระวังเหยียบเตาเหยียบเตาเหยียบเตา เอาหยิบตะกร้ามา หยิบตะกร้ามา
เขากัดหรือเปล่า
ไม่กัดไม่กัด เอาเร็วๆสิเขารออยู่เนี่ย เอาให้เขาเร็ว
อันนี้เขาไม่กินอ่ะ
น้องแทนนั่งลง
ตัวเล็กไม่กินอ่ะ
เขาจะทำอะไร
ตัวเล็กไม่กินอ่ะ
เนี่ยตัวนี้เขาจะทำอะไรตัวเนี้ย
ตัวเล็กไม่กินอ่ะ นี่ตัวเล็กไม่กิน
นี่ น้องแทนเอาให้เขาสิ
ไม่กินเหรอ
เนี่ยเขาจะกินหรือเปล่า เขาไม่กินแล้วเขาคงอิ่มกันแล้วแหละตรงเนี้ย
โอ้
น้องแทนเอาไปให้ตรงนู้นไปนู่นน่ะที่เขาขึ้นมาเนี่ย เนี่ยให้ตัวนี้นี่ตัวนี้กินแน่ๆโอ๊ยตัวอะไรเป็นอะไรกัน <laughs>
มีแต่แครอทเลยอ่ะ
เอาเร็ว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 
มีแครอทด้วยอ่ะ ไอเขากินเหรอ
กินไหม
กิน
โอเค
โอ้ คือโม
เอาจิ้มใหม่จิ้มใหม่
นกเขาไม่กินอ่ะ
เอออย่าง
นกเขาไม่กินอ่ะ
ใช่นกไม่กินแต่เต่ากิน เอาไปให้เต่าอีก
เป็ดไม่กิน
นี่เนี่ยตัวเนี้ยจะขึ้นมากินเนี่ยน้องแทน
ที่ไก่อยู่ตรงนี้
กินไหมเต่ากินไหม
โอ้ยเจ็บแล้ว
เอาให้เขาดีๆ ครับครับ
เขากิน เขากิน
นี่
ตัวใหญ่เขาไม่กินอ่ะ
ตัวนี้ก็ไม่กินเขาอิ่มกันแล้ววันนี้มีคนมาให้เยอะแล้ว เอาให้เขาเลยเอาเขากินขนมปังอยู่ <laughs> เด็กเต็มเลย เอาให้เขาเลย ระวังนะ อย่าไปใกล้มากเดี๋ยวตกลงไปนะ เนี่ยตัวที่ผงกหัวขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยน่ะตัวนั้นน่ะ สงสัยเขาจะอิ่มแล้วเออนั่นแหละ เออกินละ มานี่ของเราอยู่นี่ เออสุดยอดหมดแล้วปะ ไปกัน
ใจจะหมดแล้วไข่จะหมด
ไหว้พระยังไงครับไหว้พระยังไง ไหว้พระโหวันนี้น้องแทนมาขอพรกับเทพทันใจ นี่ขอให้ผมเรียนหนังสือเก่งๆเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนนะครับเก่งมาก ไปกัน โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่แทนก็มาทำบุญปล่อยปลาไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพี่แทนจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกไปทำอะไรอีกฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่แทนด้วยนะคะวันนี้พี่แทนขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว หันมาดีๆครับลูกบ๊ายบายไปกันเลย